คุณเคยสงสัยไหมครับว่า การทำบุญแล้วอธิษฐานจิตว่า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ เขาจะได้รับจริงหรือ และถ้าจะทำให้เขาได้รับแบบเต็มๆ เราจะต้องทำอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ขอเป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกท่านในเช้าวันใหม่ หรือในยามค่ำคืนที่ใจกำลังว้าวุ่น วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยในเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยและทำกันมาตลอดชีวิต นั่นก็คือเรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับครับ ในทางพุทธศาสนามีคำสอนหนึ่งที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องเปตพลี หรือการทำบุญเพื่ออุทิศให้เปรตหรือวิญญาณที่ตกทุกข์ ซึ่งเป็นการยืนยันว่าบุญนั้นสามารถส่งถึงกันได้จริงๆ ครับ การทำบุญก็เหมือนกับการที่เราส่งพัสดุไปให้ใครสักคน เรามีทั้งชื่อผู้รับ ที่อยู่ของผู้รับ และสิ่งของที่อยู่ข้างใน แต่หากเราส่งพัสดุไปให้ผู้รับที่อยู่ในที่กันดาร ที่ที่ไม่มีน้ำ ไม่มีแสง และไม่มีสิ่งของที่จำเป็น ต่อให้พัสดุของเราไปถึง เขาก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่ครับ การทำบุญของเราก็เช่นกัน หากเราถวายสังฆทานไปโดยไม่รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่วิญญาณต้องการจริงๆ ก็อาจจะทำให้บุญนั้นไปไม่ถึง หรือไปถึงแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ ครับ เราจะมาไขปริศนาให้ทุกท่านทราบว่า สังฆทาน 3 อย่างที่วิญญาณต้องการมากที่สุด ที่หลายคนไม่เคยรู้คืออะไร และเราจะมาดูกันว่า การทำบุญที่ถูกจุด จะส่งผลบุญที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เราได้พูดคุยกันถึงหลักความเชื่อว่า บุญสามารถส่งกันได้จริงๆ และการทำบุญที่ถูกจุด จะช่วยให้ผู้ล่วงลับได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกในเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นคือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำสังฆทานครับ คำว่าสังฆทานตามหลักพุทธศาสนา หมายถึงการถวายทานแก่หมู่สงฆ์ที่ไม่ระบุเจาะจงว่าจะเป็นพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งครับ เมื่อเราถวายสังฆทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์ บุญนั้นจะแผ่ขยายออกไปในวงกว้าง และจะส่งผลบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการถวายแบบเฉพาะเจาะจง แต่ในปัจจุบัน สังฆทานที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ มักจะเป็นชุดสังฆทานสำเร็จรูปที่บรรจุสิ่งของต่างๆ รวมกันไว้ ซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์ หรืออาจจะเป็นของที่หมดอายุแล้วก็ได้ และเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น บุญที่เราตั้งใจทำก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าการทำบุญเป็นเรื่องของความต้องการที่แท้จริง แล้วสิ่งของที่วิญญาณต้องการจริงๆ คืออะไร มันจะเป็นอาหารสำเร็จรูป หรือข้าวของเครื่องใช้ อย่างที่เราถวายกันอยู่ทุกวันนี้จริงหรือ คำตอบที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ สิ่งของที่สำคัญที่สุดที่วิญญาณต้องการ อาจไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้เสมอไปครับ
เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่า สังฆทานที่แท้จริง คือการถวายทานแก่หมู่สงฆ์ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ และสิ่งของที่เราถวายกันโดยทั่วไป อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่วิญญาณต้องการที่สุด ผมจะมาเปิดเผยให้ทราบถึงสังฆทานอย่างแรก ที่วิญญาณกระหายและโหยหาที่สุด นั่นก็คือ น้ำครับ น้ำที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องเป็นน้ำ ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา และเรื่องราวเกี่ยวกับโลกหลังความตาย ได้กล่าวถึงเปรต ซึ่งเป็นภพภูมิหนึ่งของวิญญาณที่ตกทุกข์ทรมาน เปรตในบางประเภทจะมีความหิวโหยและความกระหายน้ำอย่างรุนแรง พวกเขาไม่สามารถดื่มน้ำได้ เพราะเมื่อน้ำไหลผ่านลำคอ มันจะกลายเป็นไฟที่เผาผลาญพวกเขา นี่คือผลกรรมที่ได้จากการทำบาปเมื่อครั้งยังมีชีวิต แต่ในบางภพภูมิของวิญญาณ พวกเขาจะมีความกระหายน้ำอย่างมาก และเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถหาได้ด้วยตัวเองครับ ดังนั้น การที่เราอุทิศส่วนบุญด้วยการถวายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม น้ำใช้ หรือแม้แต่น้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้วที่ถวายให้กับพระสงฆ์ บุญนั้นจะส่งถึงพวกเขา และบรรเทาความทุกข์จากความกระหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ การถวายน้ำดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาที่สุด แต่มันมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากครับ เพราะน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของทุกภพภูมิ เมื่อเราถวายน้ำด้วยใจที่บริสุทธิ์ บุญนั้นก็จะไปถึงอย่างรวดเร็ว และทำหน้าที่เหมือนน้ำทิพย์ที่จะช่วยชุบชูวิญญาณที่กำลังกระหายอยู่ครับ ดังนั้น เมื่อคุณทำบุญในครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานหรือทำบุญใดๆ ก็ตาม ขอให้คุณระลึกถึงการถวายน้ำเป็นอันดับแรกนะครับ และเมื่อคุณถวายแล้ว ขอให้คุณอธิษฐานจิตด้วยใจที่แน่วแน่ อุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปให้กับผู้ล่วงลับ การทำแบบนี้จะทำให้บุญนั้นไปถึงพวกเขาอย่างแน่นอนครับ เราได้เปิดเผยให้ทราบถึงสังฆทานอย่างแรกที่วิญญาณกระหายที่สุด นั่นก็คือน้ำครับ และเราได้เห็นแล้วว่าการถวายสิ่งที่เรียบง่ายนี้ มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ผมจะมาเปิดเผยถึงสังฆทานอย่างที่สองที่วิญญาณแสวงหามากที่สุด และเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ สังฆทานอย่างที่สองที่วิญญาณโหยหาและแสวงหามากที่สุด ก็คือแสงสว่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียนไข หลอดไฟ หรืออุปกรณ์ให้แสงสว่างต่างๆ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมวิญญาณถึงต้องการแสงสว่าง ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาได้กล่าวถึงภพภูมิของวิญญาณที่อยู่ในที่มืดมิด อยู่ในความมืดที่ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องไปถึง พวกเขาต้องอยู่อย่างเคว้งคว้าง ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน แสงสว่างจึงเปรียบเสมือนสิ่งที่สำคัญที่สุดในการนำทางให้พวกเขาได้พบกับหนทางที่ถูกต้องครับ การถวายแสงสว่างให้กับพระสงฆ์จึงมีนัยยะที่ลึกซึ้งมากครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่การให้แสงสว่างทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้แสงสว่างทางปัญญาอีกด้วยครับ เพราะพระสงฆ์ท่านใช้แสงสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัย เมื่อท่านเข้าใจธรรมะมากขึ้น ท่านก็จะนำความรู้เหล่านั้นมาเผยแพร่ ซึ่งก็จะช่วยให้คนมากมายได้พบกับแสงสว่างทางปัญญา และเมื่อเราทำบุญด้วยการถวายแสงสว่าง บุญนั้นก็จะไปถึงผู้ล่วงลับ และช่วยให้พวกเขาได้พบกับหนทางที่จะหลุดพ้นจากภพภูมิที่มืดมิดได้ครับ ในทางกลับกัน การไม่ถวายแสงสว่างในบางภพชาติ จะทำให้ผู้ที่กระทำกรรมนั้นต้องไปอยู่ในภพภูมิที่มืดมิด ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้และความทุกข์ ดังนั้น การที่เราได้ถวายแสงสว่าง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้กับวิญญาณที่กำลังหลงทางอยู่ครับ
เราได้เปิดเผยให้ทราบถึงสังฆทานที่วิญญาณต้องการมากที่สุดสองอย่าง นั่นก็คือ น้ำและแสงสว่าง และเราได้เห็นแล้วว่า แม้แต่สิ่งของที่เรียบง่ายก็มีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ได้ หากถวายด้วยความเข้าใจ ผมจะมาเปิดเผยถึงสังฆทานอย่างที่ 3 ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่วิญญาณทุกภพภูมิต้องการมากที่สุดครับ สังฆทานอย่างที่ 3 ที่วิญญาณโหยหา และต้องการมากที่สุดก็คือ ความเมตตาและบุญกุศลที่แท้จริงครับ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งของที่จับต้องได้ แต่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่มาจากการเจริญภาวนา หรือการนั่งสมาธิของเรา หลายคนอาจจะเคยคิดว่า การทำบุญต้องใช้ปัจจัย ต้องใช้สิ่งของ แต่จริงๆ แล้วบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ บุญที่เกิดจากจิตครับ เมื่อเราทำสมาธิ จิตของเราจะสงบ จะมีความบริสุทธิ์ และเมื่อเราแผ่เมตตาออกไป พลังงานแห่งความบริสุทธิ์และเมตตานั้นก็จะส่งตรงไปถึงผู้ล่วงลับ และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากมีคนให้ของขวัญคุณมากมาย แต่เขาให้ด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ คุณก็อาจจะรู้สึกไม่ดี แต่หากมีใครสักคนให้แค่ดอกไม้ดอกเดียว แต่ให้ด้วยความรักและความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ของขวัญชิ้นนั้นจะมีความหมายและมีคุณค่าทางใจมากกว่าของขวัญชิ้นอื่นๆ ครับ บุญก็เช่นกัน การทำบุญด้วยใจที่สงบและบริสุทธิ์จากการภาวนา คือการส่งบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปให้พวกเขา ดังนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรก็ตาม คุณสามารถสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ได้ เพียงแค่คุณนั่งสมาธิเพียง 5 นาที แล้วอธิษฐานจิตว่า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เกิดจากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ ให้แก่ชื่อผู้ล่วงลับ ขอให้บุญนี้ไปถึงเขา และขอให้เขาได้รับอย่างเต็มที่และมีความสุข ถ้าหากเขาทุกข์ ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ถ้าหากเขามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้เขามีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป สาธุ จำเอาไว้เสมอว่า สังฆทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา และไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการให้ความเมตตาจากใจที่สงบของเราครับ เราได้เปิดเผยให้ทราบถึงสังฆทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือความเมตตาและบุญกุศลที่แท้จริงที่มาจากจิตภาวนาครับ และเราได้รู้ว่าบุญจากใจนั้นเป็นสิ่งที่วิญญาณต้องการมากกว่าสิ่งของใด ๆ ที่จับต้องได้ ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกในเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่า นั่นคือทำอย่างไรให้บุญถึงมือผู้รับอย่างแน่นอน หรือความสำคัญของการอุทิศบุญที่ถูกต้องครับ การอุทิศส่วนบุญก็เหมือนกับการส่งพัสดุครับ ต่อให้เรามีของดีแค่ไหน แต่ถ้าที่อยู่ไม่ชัดเจน หรือผู้ส่งไม่ได้ตั้งใจส่งจริง พัสดุนั้นก็อาจจะไปไม่ถึงมือผู้รับ การอุทิศบุญก็เช่นกัน ต้องทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และด้วยจิตที่แน่วแน่ครับ มีคำกล่าวที่ว่า บุญอยู่ที่ใจ ซึ่งเป็นความจริงครับ ในขณะที่เรากำลังทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทาน การใส่บาตร หรือการเจริญภาวนา ขอให้คุณทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยความตั้งใจที่จะให้ อย่าทำไปด้วยความโลภหรืออยากได้บุญมากๆ เพราะบุญที่เกิดจากความไม่บริสุทธิ์ ก็เหมือนน้ำที่ขุ่น ต่อให้มีปริมาณมากแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ครับ เมื่อคุณทำบุญแล้ว ในขณะที่กำลังอุทิศบุญ ขอให้คุณมีสติและตั้งใจอย่างแน่วแน่ ลองพูดคำอธิษฐานตามนี้ครับ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่ชื่อผู้ล่วงลับ ขอให้บุญนี้ไปถึงเขา และขอให้เขาได้รับอย่างเต็มที่และมีความสุข ถ้าหากเขาทุกข์ ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ ถ้าหากเขามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ การกล่าวคำอุทิศด้วยใจที่สงบและแน่วแน่นี้ จะช่วยให้บุญนั้นมีพลังและส่งตรงไปถึงผู้ล่วงลับได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะได้รับหรือไม่ เพราะว่าถ้าเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ บุญนั้นจะไปถึงเขาอย่างแน่นอนครับ นอกจากนี้การอุทิศบุญยังเป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราเองอีกด้วย เพราะทุกครั้งที่เราทำบุญ ใจของเราก็จะมีความสุข และเมื่อเราได้แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ การทำบุญไม่สำคัญแค่ตัวสิ่งของ แต่สำคัญที่จิตที่เราใช้ทำบุญ ขอให้คุณทำบุญด้วยใจที่สงบ และอุทิศด้วยใจที่แน่วแน่ แล้วบุญนั้นจะไปถึงอย่างแน่นอนครับ
เราได้พูดคุยกันถึงความสำคัญของการอุทิศบุญที่ถูกต้อง และได้รู้แล้วว่า ใจที่บริสุทธิ์และตั้งมั่น คือสิ่งสำคัญที่สุดในการส่งบุญให้ผู้ล่วงลับ วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาพูดคุยในมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยคิด นั่นก็คือ การทำบุญให้คนอื่น แล้วเราจะได้อะไร
ในทางพุทธศาสนา มีหลักคำสอนหนึ่งที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ 10 ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดบุญครับ หนึ่งในนั้นคือการทำทานหรือการให้ การทำบุญให้ผู้อื่นจึงไม่ได้เป็นการให้เพียงฝ่ายเดียว แต่เป็นการสร้างบุญให้กับตัวเราเองไปพร้อมๆ กันในทุกขั้นตอนครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่คุณกำลังคิดที่จะทำบุญ ใจของคุณก็เริ่มมีความสุขแล้วครับ เมื่อคุณได้เตรียมสิ่งของที่จะถวาย ใจของคุณก็เริ่มมีปิติยินดี เมื่อคุณได้นำสิ่งของนั้นไปถวาย ใจของคุณก็เต็มไปด้วยความเบิกบาน และเมื่อคุณได้อุทิศส่วนบุญให้ผู้อื่น ใจของคุณก็เต็มไปด้วยความเมตตา เห็นไหมครับว่าในทุกขั้นตอนของการทำบุญ ใจของคุณก็ได้รับบุญไปแล้วอย่างเต็มที่ บุญที่เกิดจากการทำทานก็เหมือนกับน้ำครับ เมื่อเราตักน้ำไปรดต้นไม้ ต้นไม้นั้นก็จะเติบโต แต่ในขณะเดียวกัน น้ำที่เหลือในกระบวยก็ยังคงชุบชูมือของเราให้สดชื่นด้วย การทำบุญก็เช่นกันครับ เมื่อเราทำบุญให้ผู้อื่น ใจของเราก็จะเบิกบานและมีความสุข และนั่นก็คือบุญที่เราได้รับทันทีครับ นอกจากนี้ การทำบุญให้ผู้อื่นยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราลดความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินและตัวตนของเราเองลง เมื่อเราได้ให้ เราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เรามีล้วนเป็นเพียงของชั่วคราว และเมื่อเราได้เห็นว่าการให้ทำให้เรามีความสุข เราก็จะอยากให้มากขึ้น และนั่นก็คือการฝึกจิตของเราให้เป็นผู้ให้ครับ การทำบุญให้ผู้ล่วงลับ จึงไม่ได้เป็นแค่การทำเพื่อเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการทำเพื่อเราเองด้วย เพราะเมื่อเราทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ จิตใจของเราก็จะบริสุทธิ์ เมื่อเราให้ด้วยความเมตตา ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความเมตตา และนี่แหละครับ คือการสร้างความสุขและความสงบให้กับตัวเองที่ยั่งยืนที่สุด การให้คือการได้รับ การทำบุญให้ผู้อื่น คือการสร้างความสุขและความสงบให้กับตัวเองไปพร้อมๆ กันครับ เราได้พูดคุยกันถึงการทำบุญให้คนอื่น และได้เห็นแล้วว่า ทุกครั้งที่เราให้ เราก็ได้รับความสุขและบุญให้กับตัวเองไปด้วย ผมจะชวนทุกท่านมาเจาะลึกในเรื่องของการทำบุญในอีกมิติหนึ่ง นั่นคือการทำบุญอย่างมีปัญญาครับ หลายคนอาจจะเคยคิดว่าการทำบุญแค่ทำแล้วได้บุญ แต่ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องบุญกิริยาวัตถุ 10 ซึ่งแบ่งการทำบุญออกเป็นหลายประเภท และหนึ่งในนั้นก็คือการทำบุญด้วยปัญญา การทำบุญด้วยปัญญาคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราจะถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์ ถ้าเราเลือกซื้อชุดสังฆทานสำเร็จรูป ที่บรรจุสิ่งของที่ไม่จำเป็น เช่น ยาสีฟัน สบู่ หรือกระดาษชำระจำนวนมาก ซึ่งพระสงฆ์ท่านอาจจะไม่ได้ใช้ การทำบุญแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลบุญสูงสุดครับ เพราะของที่เราถวายอาจไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง แต่ถ้าเราใช้ปัญญาในการทำบุญ เราจะเลือกถวายสิ่งที่พระสงฆ์ท่านจำเป็นต้องใช้จริงๆ เช่น ยารักษาโรค หนังสือธรรมะ หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติ การทำบุญแบบนี้จะส่งผลบุญที่ยิ่งใหญ่กว่ามากครับ เพราะของที่เราถวายได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาอย่างแท้จริงครับ การทำบุญที่มีปัญญาจึงไม่ใช่แค่การให้ แต่เป็นการให้สิ่งที่ถูกจุดครับ เหมือนกับการที่เราจะให้อาหารกับคนหิว เราควรให้ข้าว ให้ขนมปัง ไม่ใช่ให้เงิน เพราะสิ่งที่เราให้จะช่วยบรรเทาความหิวของเขาได้โดยตรง การทำบุญก็เช่นกันครับ การเลือกถวายสังฆทานอย่างมีปัญญา จะช่วยให้บุญนั้นไปถึงผู้รับอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ การทำบุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินหรือปริมาณของของ แต่มันอยู่ที่ความเข้าใจของเราครับ ว่าเรากำลังทำบุญให้ใคร และทำเพื่ออะไรครับ
เราได้พูดคุยกันถึงการทำบุญอย่างมีปัญญา และได้รู้แล้วว่าการให้สิ่งที่ถูกจุดจะส่งผลบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญแบบทั่วไป ผมจะชวนทุกท่านมาสรุปและทบทวนสังฆทานทั้ง 3 อย่างที่เราได้พูดคุยกันมาในซีรีส์นี้ครับ เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่า วิญญาณของผู้ล่วงลับได้รับบุญที่เราอุทิศให้จริงหรือไม่ และเราได้คำตอบว่าได้รับจริงครับ แต่จะได้รับอย่างเต็มที่หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำบุญให้ถูกจุดหรือไม่ สังฆทานอย่างแรกที่เราได้พูดคุยกันก็คือน้ำครับ น้ำที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่วิญญาณในบางภพภูมิมีความกระหายอย่างมาก การถวายน้ำจึงเป็นการช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เร่งด่วนที่สุดให้กับพวกเขา และเป็นการสร้างบุญให้กับเราด้วยความเมตตา สังฆทานอย่างที่สองก็คือแสงสว่างครับ แสงสว่างที่นำทาง แสงสว่างที่ให้ปัญญา เพราะวิญญาณในบางภพภูมิอยู่ในที่มืดมิด และไม่รู้ทิศทาง การถวายแสงสว่างจึงเป็นการช่วยให้พวกเขาได้พบกับหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ครับ และสังฆทานอย่างที่สาม ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความเมตตาและบุญกุศลที่แท้จริงครับ ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เป็นสิ่งของ แต่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากการเจริญภาวนาหรือการทำสมาธิของเรา
บุญที่เกิดจากจิตที่สงบและบริสุทธิ์นี้ คือสิ่งที่วิญญาณต้องการมากที่สุด เพราะมันคือแก่นแท้ของบุญกุศล การทำบุญจึงไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมาย หรือต้องซื้อของราคาแพง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือใจที่บริสุทธิ์ของเรา การทำบุญด้วยใจที่อยากให้ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และด้วยความเมตตาต่อผู้อื่น นี่แหละครับ คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การทำบุญที่ถูกต้องคือทำด้วยใจที่ตั้งมั่นและมีปัญญา การทำบุญเพื่อผู้อื่น คือการสร้างบุญให้กับตัวเอง และสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราสามารถให้ได้ ก็คือความเมตตาจากใจที่บริสุทธิ์ของเราครับ
เราได้เดินทางสำรวจเรื่องของการทำบุญที่ถูกจุด เราเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจว่า บุญสามารถส่งถึงกันได้ และสิ่งของที่เราถวายกันโดยทั่วไป อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่วิญญาณต้องการมากที่สุด เราได้ค้นพบว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ น้ำ แสงสว่าง และที่สำคัญที่สุดคือความเมตตา และบุญกุศลที่เกิดจากการภาวนาครับ เราได้เรียนรู้ว่า บุญอยู่ที่ใจ และการทำบุญด้วยจิตที่บริสุทธิ์และปัญญา จะส่งผลที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญด้วยสิ่งของที่มีราคาแพง และที่สำคัญ เราได้รู้ว่าการทำบุญให้ผู้อื่น คือการสร้างบุญให้กับตัวเราเองไปพร้อมๆ กัน การทำบุญที่แท้จริงจึงไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรมครับ แต่มันคือการที่เราได้ลงมือปฏิบัติด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง และด้วยใจที่บริสุทธิ์ และเพื่อที่จะให้การเดินทางนี้เป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง ผมขอให้การบ้านกับทุกท่าน 3 ข้อครับ ข้อแรก ถวายน้ำทุกครั้งที่ทำบุญ ไม่ว่าคุณจะไปวัดหรือถวายสังฆทาน ขอให้คุณถวายน้ำเปล่าที่ใสสะอาดไปพร้อมกับสิ่งของอื่นๆ ด้วยนะครับ ข้อที่ 2 ให้แสงสว่างกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการถวายหลอดไฟ เทียนไข หรือแม้แต่การจุดเทียนในคืนวันพระ แล้วอธิษฐานจิตอุทิศบุญไปให้กับผู้ล่วงลับ ข้อที่ 3 เจริญภาวนาแล้วแผ่เมตตา ก่อนนอนขอให้คุณหาเวลาเพียง 5 นาที นั่งสมาธิแล้วอธิษฐานจิตแผ่เมตตาไปให้กับผู้ล่วงลับ การทำบุญด้วยใจนี้จะส่งบุญที่บริสุทธิ์ที่สุดไปให้เขาครับ การทำบุญที่ถูกต้อง คือการทำด้วยความเข้าใจว่าสิ่งที่เราให้ไปนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดครับ และการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการมากที่สุด ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขอให้ความสงบและบุญกุศลที่แท้จริงบังเกิดในจิตใจของทุกท่านครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเรานะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สวัสดีครับ